สวัสดีค่ะอุมุชอปเปอร์มุกาพัดกีก็การเนาะสวัสดีค่ะ เจอกับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้แพทจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปเที่ยวบ้านห้วยปูลิงนะคะ แพทเป็นคนออยู่ตำบลห้วยปูลิงใช่ไหมแต่ว่าจะบอกว่าไม่เคยไปห้วยปูลิงเลยจ้า วันนี้จะพาพี่ๆทุกคนไปหมู่บ้านห้วยปูลิงนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะ คือเราไม่เคยไปเลย เดี๋ยวไปเจอกันก็ไปกับพี่ๆทีมงานนะคะ พี่ๆทีมงานของวชชแล้วก็โคความโปรดักชั่นนะคะ ถูกไหม <laughs> กำลังเตรียมของจะไปกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานั่งกระบะนะคะ เราจะได้เราจะได้วิวที่แบบสวยๆด้วยนะคะ
เออกระเป๋ากล้อง กระเป๋ากล้อง
นี่ค่ะเตรียมของ กำลังจะไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะคะ นี่ค่ะรถเห็นรถไหมคะ เต็มเลยเขากำลังหาเห็ดถอบกันนะคะ เพราะว่า ช่วงฤดูกาลนี้นะคะ ในแม่ฮ่องสอนจะมีเห็ดถอบเยอะมากทุกคน คือใครยังไม่ได้กินต้องซื้อกินเลยนะคะ ตอนนี้แม่ฮ่องสอนราคาจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ตอนนี้แพทกำลังจะไปห้วยปูลิงนะทุกคน ก็จะเป็นทางขึ้นไปบ้านแพทเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะมีทางแยกขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวแพทจะบอกนะคะว่าบ้านแพทขึ้นไปทางไหนนะคะ อันนี้ก็จะใกล้ถึงทางเข้าบ้านแพทแล้วนะคะ เดี๋ยวแพทจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปดูว่าถ้าเราจะไปบ้านห้วยปูลิงนะคะ เราจะต้องผ่านหมู่บ้านนะคะ ทั้งหมดกี่หมู่บ้านนะคะ ว้าว เจอเพื่อนจ้า อะไรเลย ขอทางหน่อย ยีจีจีเกลเท่าเบียไปจอย เพื่อนจ้า อันนี้ก็จะเป็น สัตว์เลี้ยงของคนในหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าจะเป็นบ้านน้ำหูค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ทางขึ้นบ้านแพทนะคะ พี่ๆทุกคน ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะ ก็มาเที่ยวได้ ขึ้นไปทางนี้เลยนะคะ แล้วก็เจอดอยสูงๆอีกนะคะ ไปอีกประมาณสัก กี่กิโลห้าสิบโลถึงไหม กิโลแมวนะ อันนี้เราก็จะไปกันเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเจอน้ำฮูแล้วก็ห้วยเฮียนะคะ
ซอยซอยอะไร ได้ ได้ได้มันกินได้ กินนมเฉยๆได้
อันนี้คือทางไปห้วยปูลิงคือถนนนี่พัฒนาขึ้นเยอะแล้วนะคะ ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเจออีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านน้ำฮูค่ะ น้ำฮูหายใจนะคะ มากับอาจารย์นะคะอาจารย์ อาจารย์ใหญ่
อาจารย์อยู่
ข้างหลังด้วยกันนะคะ เคยไปยังคะไปรอบนึงละ
เคยเคยไปหนึ่งครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
น้องน้องเคยไปยัง
ยังเลยครับ อันนี้ครั้งแรกก็
เออครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นหน่อยๆนะครับ
ตื่นเต้นหน่อยๆนี่นะคะ
แต่ชอบบรรยากาศมาก
ใช่บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนแต่เป็นดอยต้องขึ้นดอย คือความหมายของห้วยปูลิงอ่ะทุกคนรู้จักไหมคะพี่รู้จักไหมห้วยปูลิงแปลว่าอะไร
เฮ้ยปูเลงก็
มันคืออะไรเคยได้ยินไหมแปลว่าอะไรทำไมต้อง
ไม่รู้
ทำไมแบบต้องต้องแบบตำบลห้วยปูลิงรู้จักไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ใช่ไหม
เออไม่รู้ที่มาเลย
เอาคนอธิบายให้ฟังเหมือนกัน
เออเนี่ยคำว่าห้วยปูลิงอ่ะทุกคนคือเห็นไหมอันนี้คือดอยสูงมากเวลาลงดอยก็ลงแบบสุดๆไปเลยอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยคำว่าห้วยปูลิงคำว่า ปูห้วยปูลิงใช่ไหมปูอ่ะเวลาเราขึ้นดอยใช่ไหมคะเราจะขึ้นแบบช้าๆเหมือนปูอ่ะเวลาปูเดินใช่ไหมมันจะเดินช้าๆแล้วก็ลิงเนี่ยเวลาเราลงดอยอ่ะมันจะ คือเหมือนวิ่งเร็วเหมือนลิงอะค่ะเขาก็เลยตั้งชื่อว่าห้วยปูลิงนะช่วงแบบช่วงไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนฤดูกาลไหนนะเราขึ้นดอยมันก็จะขึ้นช้าๆจริงแล้วก็ฤดูฝนนะคือลงแบบเร็วมากอะโดยที่แบบไม่ต้องใช้เบรกอะลงแล้วลงห้วยไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> จริงอันนี้คือหนูได้ยินมานะห้วยปูลิงก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าเราตำบลห้วยปูลิงอย่างเงี้ย
ภาษาปกยอมันมีไหม
อันนี้คือที่มา ฮะ
ภาษาปกยอเนี่ย
ถ้าภาษาปกยอเหรอ
ไม่ปูลิง
ห้วยปูลิง
ทีโกล
เอ่อ
ช่วยตาอือ <laughs> ดูเออ
<laughs> เมื่อกี้หนูเมื่อกี้น้องพูดว่าอะไรนะ อะไรนะทิโกล
โกลช่วยตาอือ
เชเชตะอึตะอึอะไรประมาณเนี้ยตะอึแปลว่าลิงนะคะปูแปลว่า
มัน บ้านบ้านพี่นี่เป็นวันเน่านะตาอือ
<laughs> ตะอึแปลว่าลิงไงเออลิงบ้านพี่
บ้านนี้ตาอือ
ตะอึเหรอ
ตาอือตาอือนี่แบบ
ลิงนะลิงลิงพูดว่าอะไร
ลิงเนี่ยตาอือ
ตะอึเออ
ตาอือนี่ของเน่า
อันนี้พี่เขาเป็นคนจังหวัดตากนะคะสำเนียงเราก็จะคล้ายๆกันไม่ใช่คล้ายหรอกเหมือนกันแหละแต่ว่า
เออเออกันนิดนึง
เนินเนอมันใช่ใช่ของแค่นี้ถ้าลิงนี่ก็ตะอึอย่างนี้นะ พี่เหรอ
ตาอือตาอือ
ตะอึตะอึแปลว่าของ
ของเน่าด้วย
ของเรา อือซิ
นี่
เออซิ
บ้านพี่เรียกว่าตาอือ
ตะอือเหรอตะอือบ้านเราเรียกว่าลิงนะ ใช่เห็นไหมกันเลียงเหมือนกันแต่ว่าสำเนียงอ่ะจะก็จะไปคนละที่นะเหมือนเราอยู่แม่ฮ่องสอนนะเขาอยู่ต่างก็จะไปคนละที่ไปเลยอ่าน้องๆเนี่ยอยู่ต่างเหมือนกันไหม
ครับ
อ๋ออยู่ต่างเหมือนกันนะคะ
พี่น้องกัน
เนาะ
แต่แต่พี่ก็จะหล่อกว่าหน่อยนะครับ
เออ
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ เส้นทางก็จะเป็นทาง ลูกรังนะครับ
ไม่เจ็บเลยมันไปจ้า
อะไรของ ยูทูบเบอร์เหรอฮะ
ตอนนี้อาการเป็นไงบ้าง
โอ้ตอนนี้ก็เริ่มสนุกขึ้น
เวลา
ทางไม่เห็นเลย
ที่ ฟ้า นะครับ ฟ้า
โอ้ย คือ
จะว่าทาง สภาพทางจะเป็นยังไงนะ
ยกเยกไปค่ะ เจ็บตับไตไส้พุงหมดแล้ว นี่ค่ะตอนนี้เรามาถึงบ้านห้วยเหนะคะเดี๋ยวแวะไปหาพัตตีที่อยู่กระท่อมนี้นะคะ หาทางเข้าไปก่อน บรรยากาศคือขับรถเข้ามาฝั่งนี้คือบรรยากาศดีมากเลยทุกคน อากาศเย็นสดชื่น ให้ดูบรรยากาศนะคะลุง อันนี้ก็จะเป็นที่นาของพัตตีนะคะ พัตตีทองเปลวสวัสดีค่ะหมูกะ ฮะ แล้วเลิกปุรีดักด้วย เออมีบ่อปลาด้วย นี่ นี่มาแล้วทีนี้ อ๋อถูกคืนเนอะอ๋ออันนี้เขาที่นี่เขาปลูกข้าวแล้วนะคะเขาหยอดข้าวไร่แล้วนะ บ้านแพทนี่ยังไม่พัตตีสวัสดีค่ะ อันนี้เขาใส่ต้นกล้าข้าวแล้วนะ
อันนี้ขึงเชือกอย่างนี้ นะ ฮะขึงเชือกแค่อย่างนี้ ขึงเชือกแค่อย่างนี้
สวัสดีสวัสดีค่ะ เออจะไม่เหมือนกันเล่นอะสวัสดีค่ะมาอย่าสวนออกมาลีเนอะ
กระชังลอยกระชังลอย
ไม่มาอย่าสวน
ลอยเหนือสระ
ช่วยแม่ใส่ช่วยแม่ใส่ให้ออกมาแล้วนะ เออ
ก็ผม
ช่วยแม่หนึ่งกันเล่นล้อมกันเนาะฮะ ไม่มี
โอ้ไปแต่งงานดีๆเลย
ไปไปงานแต่งกันนะ
อ๋อได้งานแต่งจริงๆเลย
น่าแต่ปากคาเนี่ย น่าแต่ปากคาละเก็บกินอ่ะ
อ๋อแล้วงูกิลิจะนี่อ่ะ มันโถคืบเลย มันได้โถขึ้น อ๋อบิลลี่อ๋อ
ปลูกแล้วพอดีเนี่ย
เออจะไม่เหมือนกันแล้วล่ะ
เหมือนกับที่เป็นไทย
นั่นแหละ
และชนและและคือแต่วันไม่มีก็ซอนตัวมุสันเนี่ย
เออมีอ่ะปะก้อนจะไม่จะฮือมันจะอะไร
สลุซา
เออสลุซา
ไทยต้น สลุซา
ใส่ข้าวเบอร์อร่อย หอม
บอดบอดพ่อพอเนี่ย
อืม
แกงนอก
ค่ะ อาทูพี่บุตรีอ่ะ
คือตัวคนละ
อ๋อ
เขาจะโจจะเด่นนะ
เออตะบะน้ำมีปฏิ นี่ค่ะพติจะไปเอานี้ให้ เอาไว้ใส่ข้าวเบอร์หน่อไม้อร่อยมาก
แกงนอก
แกงหน่อ
แกงนอก
จ้ะให้อาจารย์ใส่ถุงเนาะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เมื่อกี้หมูกากินข้าวเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะกินข้าว หิวข้าวดี
เดี๋ยวจะข้าวเยอะเลยกัน
เออดับลูหมูกา เด็กเพยว่าชินอเราดีหรอ เออดับลูมุสโตนะมุญเดือ มามาพี่ให้ออกไหม มุสโตอย่าเดือนะอันนี้แต่ปะปะ อันนี้ฟักเขียว ใส่ไก่นะคะ มีปลาเลย เอามาให้เมื่อกี้
ต้นไม้ต้นเนี่ย เขาตักไว้ประมาณ
ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ เดินทาง อันนี้ครึ่งทางแล้วหรือยังยังค่ะน่าน่าจะยังไม่ครึ่งทางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ
ออโต้เลยครับพี่ ทางมันออกทางออก
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสามแยกนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือไปบ้านยายแพทนะคะ ก็คือบ้านปากคาบ้านห้วยกล้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะไปห้วยปูลิงค่ะ อันนี้เป็นทางที่แพท ไม่ยังไม่เคยไปเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะว่าข้างหน้า ถนนเป็นยังไงบ้างนะคะ ถนนดี
ยูทูบเบอร์เกิดแน่นอน
นี่ค่ะ อันนี้ก็
เนี่ยเขากำลังหยอดข้าว
ปีนี้เขาก็ทำไร่หมุนเวียนไหน เออจริงด้วย
กำลังหยอดข้าวครับ
นี่ค่ะ นี่ทำไร่หมุนเวียนนะคะ ของกะเหรี่ยง อันนี้เรามาฝั่งนี้แพทไม่เคยมาเลยนะ ฝั่งนี้แล้วก็ข้างบนนั่นจะเป็น บ้านหนองเขาเหนือนะ เราก็ไม่เคยไปค่ะ เขากำลังหยอดข้าวกันนะคะ
นิ่งกริบเลยนะ นิ่งเลย โอเคถึงแล้ว
เอาเอาถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วเหรอคะ
แบบแรก
อ๋อ
ถึง
อันนี้ถึงแล้วนะคะ อันนี้ใกล้ๆนี่ใกล้ๆกัน ใกล้ๆบันได
ลองดูกัน อ่า
โอ้ ตอนนี้คือเรามาถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆไปหาถ่ายภาพไร่หมุนเวียนสักหน่อยครับเดี๋ยวจะลงภาพกัน
หมู่บ้านห้วยปูลิงแล้วนะคะ ได้ได้ได้ นี่ เอากล้องหน้าดีกว่า
เนี่ยนะ
ทุกคนเมื่อกี้เราบอกว่าถึงห้วยปูลิงตำหมู่บ้านห้วยปูลิงห้วยปูลิงแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ใช่นะทุกคนนี่คือของจริงคือเรามาถึงแล้วนะคะ
หนักไป
ถึงหมู่บ้านห้วยปูลิงแล้วเมื่อกี้เป็นหมู่บ้านห้วยไม้ดำนะคะ อ้าวไม่ใช่นี่ อันนี้ก็ห้วยไม้ดำนี่ ไม่ใช่
กัน
อ้าวงง
เขาอีก
เราเดินทางมาสองชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ อีกนิดเดียวครับจะถึงแล้วครับ
ถนนก็แคบลงมาเรื่อยๆนะคะ
จริงๆนิดเดียว
เดี๋ยว นี่กันแล้วนี่จะนะ
ตอนแรกเมื่อกี้เมื่อกี้เข้าใจว่าถึงแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ
ใช่ไหมครับ
ยากมาก
มันมันแน่นดีเนาะ
ไง อันนี้ อันนี้น่าจะ
นี่ถึงแล้วเนี่ย ฉันจำได้
นี่ถึงแล้วนะคะ นี่ของจริง
อบตห้วยปูลิง ถึงแล้วอ้า โอ้ยบ้านคลาสสิกสุดๆ
สวยสวย ใช่ใช่
ปิดจบไป
นะคะ เราจะไปพักวันนี้ เราพักที่
มี
มีล
เมื่อก่อนที่มานี่ที่นี่ไม่มี
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ เรามาพักที่ตำเอ่ออบตห้วยปูลิงนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ โบสถ์ค่ะ ที่นี่เขาเริ่มทำนากันแล้วนะคะ บ้านแพทนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าหมู่บ้านก็คือจะอยู่ตรงข้างล่างนู่นนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะคะ นี่สำนักงานอยู่บนดอยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย